ตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าทองเด็กเสิร์ฟนะครับ เป็นลูกของเจ้าบิ๊กป้อมนะครับ เจ้าของฉายาไม่ตายในสนามก็กลับไปตายบ้านนะครับพ่อนะครับ ชนะ <coughs> ชนะห้าเที่ยวนะครับ ตัวนี้เป็นบิ๊กป้อมผสมกับเยียมังกรทองนะครับ เป็นสายเลือดมังกรทอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ ชุดตัวเมียชุดนี้ไปดังอยู่กัมพูชาอยู่นะครับ นี่ครับเด็กน้อยนะครับ ตัวนี้ผมผมมอบให้กับซุ้มเสือใหญ่ปืนโตนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ น้องชายคนหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ที่ตีนหน้าเยอะมากแล้วครับ แล้วก็เตะ เตะหวังผลนะครับ ไม่ได้เตะป้องกันตัวอะไรเลย ไก่ที่เตะเตะดีมาก ขยันเตะ เตะเข้าครับ ตัวนี้เป็นไก่ที่แบบค่อนข้างบ้ากำลังครับ ชอบดันสุ่มไปจกกันกับปากกระเตาะนิดนึงครับ ฝากน้องดูแลด้วยครับ